สินค้าทั้งหมดในร้านนี้ให้เลือกหลากหลายนะครับ ใครสนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าร้านนะครับ ผมมาจิ้มมาเลือกดูนะครับ รีบๆนะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับมีแนะนำอีกแล้วนะครับสำหรับลำโพงแบรนด์ DB นะครับวันนี้มาแนะนำเลยนะครับจากที่เราทำลดราคานะครับที่ร้านนะครับตั้งแต่ 10-40% ตอนนี้นะครับจะมาแนะนำ DB นะครับ DB เนี่ยลดสูงสุด 25% นะครับผมเรามาดูกันสำหรับสายลั่นนะครับแบรนด์อเมริกาแนะนำเลยนะครับอย่างคนที่ต้องการทำในเรื่องของงาน sound แผงประตูแบบเน้นฟังนอกรถตอนนี้นะครับเรามีลำโพงอย่างลำโพงพวกนี้ครับเป็นลำโพงกลางล้วน 8 นิ้วเนาะตัวนี้เป็นรุ่น P4M นะครับ 8C ก็คือเป็น 8 นิ้วปกติราคาอยู่ที่ประมาณ 7,900 นะครับลด 25% แล้วก็เหลืออยู่ 5,925 บาทนะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นราคาที่เราทำราคาพิเศษเลยสำหรับสายลั่นอย่างพวกเนี้ยราคา 23,000 ตัวนี้เป็นกลาง 10 นิ้วนะตัวใหญ่นะครับกลาง 10 นิ้วตัวเนี้ยจาก 23,900 ลดแล้วเหลือแค่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับสำหรับรุ่นเล็กนะครับสำหรับ DB Drive รุ่นเล็กนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ES 165C นะครับก็จะมาเป็นชุดเซตตัวนี้ปกติราคาขายหน้าร้านนะครับ 5,900 ตอนนี้ลดราคานะครับเหลืออยู่ 4,425 บาทพร้อมติดตั้งนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย high-end นิดนึงสำหรับ DB Drive นะครับก็จะมีลำโพง 3 ทางนะครับก็จะมี 6 นิ้ว Mid Range แล้วก็ตัว Tweeter นะครับเป็นรุ่นนะครับ DX 5653C นะครับตัวนี้จะเป็น DX Series นะครับสำหรับลำโพงรุ่นนี้ ราคาปกติขายอยู่ที่ 16,900 ตอนนี้นะครับลดแล้วเหลือ 12,000 ประมาณ 12,000 นิดๆนะครับผมตัวนี้นะครับลด 25% ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามได้ที่เพจ Powersoundv9 หรือ Line @powersoundv9 หรือจริงๆอยากให้มาที่หน้าร้านนะครับเพราะราคาลดค่อนข้างเยอะสำหรับ DB Drive นะครับรีบเลยนะครับใครต้องการนะครับที่ร้านเท่านั้นนะครับ